สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอร่อยอีกแล้วนะคะ ไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะกินปลานะคะ ซอสมะเขือเทศชีสนะคะทุกคน ซอสมะเขือเทศมอสซาเรลล่านะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าหม้อนะคะหม้ออบนะคะทุกคน เข้าไปแล้วนะคะนี่จัดเลยนี่ปลานะคะเอา 20 นาทีก่อนนะคะ ไม่ได้ตามที่เขาเขียนไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราอบกันแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะกำลังได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวสปินาชนะคะ ไข่เจียวผักโขมนะคะ ไว้กินกับปลานะคะทุกคน นี่ไข่ของเรานะคะปุ้ยก็จะใส่เกลือนะคะลงไปพริกไทยค่ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะทุกคนปิดฝาอันนี้ก่อนนะคะนี่แล้วเราก็จะตีไข่นะคะไม่มีอะไรมากค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเราทำเป็นเครื่องเคียงกินกับปลาอบของเรานะคะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นผักโขมนะคะ มีแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาทำกันเลยนะคะปุ้ยก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ตักไข่ใส่นะคะทุกคนแล้วปุ้ยก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ จะออกมาเป็นยังไงก็ ยังไม่รู้นะคะทุกคน อันนี้ปุยไม่ได้ ตีไข่กับผักโขมใส่กันนะคะ ก็ทำแบบนี้ลองดู มาดูกันซิว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน ต่อเลยนะคะ ก็ช่าง นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาแยกๆแบบนี้ อุ้ยใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะทุกคน ก็ทำเป็นไข่ สปินาชไข่ผักโขมไปแล้วกันนะคะทุกคน นี่ จะได้ทั่วถึง ทำแบบนี้ไม่ <laughs> work เท่าไหร่นะคะ ต้องตีไข่ใส่ผักโขมไปเลยนะคะ ใส่แบบนี้ก็จะแยกๆกันหน่อย ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ทำได้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวปุยจะตักใส่ตะแกรงนะคะ ทุกคน ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดใส่จานทานกับปลานะคะ ทานกับปลากินกับปลาก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าจะกินกับน้ำพริกกะปิ กับข้าวสวยร้อนๆก็น่าจะอร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ ไปกินกับ ปลาอบเฉยๆนะคะทุกคน ก็อาจจะมี ผักสลัดนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตะแกรงก็ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะทุกคนนี่ มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ปลาแล้วปุยก็จะแบ่งครึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็จะมีไข่นะคะทุกคนนี่ ไข่ผักโขมนะคะ เปลี่ยนเป็นจากชื่อไข่เจียวผักโขมเป็น คั่วไข่ผักโขมก็แล้วกันนะคะทุกคนนี่ แล้วปุ้ยก็จะ นี่ค่ะใส่บรอกโคลีเข้าไปนะคะบรอกโคลีต้มนะคะทุกคน นี่ค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะนี่ ก็เป็นอันว่าเมนูนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ปลาอบพร้อมคั่วไข่ใส่ผักโขม ตามด้วยผักต้มอร่อยๆค่ะ ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็เอาปลาอบ ซอสมะเขือเทศชีส ไข่คั่วผักโขมแล้วก็บรอกโคลี่มาฝากนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน